เราไปฟังคนอื่นที่เขาไม่ใช่เราอ่ะแม้แต่เพื่อนที่มาด้วยกันเขาก็ไม่ได้เป็นเหมือนเรา แต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจเราเนี่ยนับว่าเราโชคดีที่เขาเข้าใจเรา ลูกเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเราอย่าไปโกรธเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นเหมือนเราจริงไหมลูก สิ่งนี้มันเป็นการรู้ได้เฉพาะตนเฉพาะตัวเราและเกิดขึ้นกับเราเขาก็อาจจะมีเทพเทวา แต่ไม่ได้มาปรากฏเช่นเรา ปรากฏไม่เหมือนกัน ทุกคนมีเทพเทวดาปกปักรักษาทั้งหมดแหละแต่เทพเทวดาที่อยู่กับเราเนี่ย ท่านจะมาเรียกว่าให้เราอะนำพาให้เราทำอะไร และเรามีหน้าที่เรียกว่าพันธสัญญาที่มีต่อพระองค์ว่าเรามาเกิดเนี่ยเพื่ออะไร เรามาเกิดเพื่ออะไรลูกเกิดเพื่อหาเงินรวย แล้วก็มีความสุขนี่เหรอคือความสุขของมนุษย์ที่แท้จริง ลองพิจารณาดูซิ ว่าเกิดมาจนอายุเท่าไหร่จนอายุจะ50อยู่แล้วใช่ไหม เราใช้ชีวิตไปกับอะไร ทำงาน กินข้าว กลับบ้านอาบน้ำนอนเช้าตื่นมาอาบน้ำไปทำงานวนเวียนอยู่อย่างนี้เหรอ คุณค่าในชีวิตของเราอ่ะมันอยู่แค่นี้หรือเปล่า ถ้าเรามาทบทวนอ่ะ ถ้าเราได้ มาเรียนรู้ ใจเราจิตเราที่มีองค์เทพที่แท้จริงอ่ะ ท่านมาเพื่อนำพาให้เรามีแสงสว่างในหัวใจ เพื่อจะนำพาดวงจิตของเรานั้นนะกลับไปสู่ ที่ที่เรามา การที่ได้มีโอกาสมาเกิดเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มาชำระหนี้กรรม ที่เรามีมาในอดีตนะลูก เรามีกรรมอะไรมา เราไม่รู้หรอกแต่จิตวิญญาณดวงนี้มันถูกปลูกฝังไปแล้วและมันถูกเรียกว่า บ่มไปแล้วว่าเราทำอะไรมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแต่ในชาติเนี้ย ถ้าเรามีสติรู้และตื่นรู้ว่าเราต้องหันมาทำความดีความดีในที่นี้คืออะไรเดินตามรอยศาสนาตนเอง ไม่ได้มีท่านแล้วต้องเปลี่ยนศาสนา อย่างท่านมาให้เดินตามศาสนาพุทธ แม่นับถือศาสนาพุทธ ท่านก็ให้มีทานคือการให้มีศีลคือศีลห้า และการภาวนาคือการทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา เนี่ยคือข้อปฏิบัติเนี่ยที่ลูกอยากรู้แหละ ที่เราเป็นคนมีองค์เราต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อเราปฏิบัติได้ ทำไมถึงต้องมีครูบาอาจารย์ การมีองค์เนี่ยทำไมต้องมีครูบาอาจารย์ เพื่อช่วยชี้ทางชี้แนะในสิ่งที่เราเป็นเหมือนกับการที่เราไปหาหมอ เราป่วย เรารักษาตัวเองได้ไหม เราก็รักษาตัวเองไม่ได้ถ้าเรากินยาพาราได้แค่เล็กน้อยเราก็รักษาได้แต่ถ้าเกิดเราป่วยหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดหรือว่าอะไรเราจะทำเองได้ไหมเราก็ต้องไปหาหมอเช่นเดียวกันเนี่ยอย่างของลูกอะเป็นอาการที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะ พาตัวเองให้รับรู้ได้ว่าเราเกิดอะไรขึ้นกับเราถึงต้องมาหาแม่ ถึงต้องมารับรู้เข้าใจหรือยัง และการที่เรารับรู้ปุ๊บเรามีครูบาอาจารย์ตรงเนี้ย ที่เราจะต้องมีครูบาอาจารย์แม่พูดถึงนะอาจจะไม่ใช่ที่นี่อาจจะไม่ใช่แม่ อาจจะเป็นที่ไหนที่ลูกนับถือที่เราจะต้องรับพานครูหรือว่ารับครูองค์ในของเรา อันนี้เราต้องไปพิจารณาด้วยสติปัญญาของเราเองว่าเราจะเลือกที่ไหนที่ใช่สำหรับเราเข้าใจหรือยังแต่ถ้าเราจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ ถ้าเราปฏิบัติไม่พอ ถ้าเราปฏิบัติได้ มันไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไม่พอ บุญบารมีเราไม่สามารถที่จะ เปิดองค์ในเราได้เราต้องมีครูบาอาจารย์ บางคนบอกว่าทำเอง บูชาเองเปิดเองไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ อันนั้นก็ลองทำดู แม่พูดให้ฟังนะว่านี่มันคือความจริง ว่าอย่าหลงเชื่อในคำบอกต่อๆกันและคำพูดของคนน่ะมันไม่เหมือนกับการที่เราสัมผัสด้วยตัวเราเอง ใช่ไหมลูก แม้แต่การที่เราจะดูโซเชียลดูคลิปดูอะไรทุกวันนี้มันมีแต่มายา มีมายาทั้งนั้นความจริงมีไม่เท่าไหร่เองแม้แต่การสื่อข่าวออกข่าวอะ ทุกวันนี้มีแต่การปรุงแต่งทั้งนั้นเลยอะ และทำให้เราลุ่มหลงทำให้เรารู้สึกว่า มี ความรู้สึก มีอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นภาวะที่หลงเชื่อก็คือหลงผิด หรือมีความดูข่าวแล้วเกิดมี โทสะจริตหรือว่ามีความกลัว ข่าวฆ่ากันตายหรือว่าอะไรเงี้ยสังคมทุกวันนี้มันมีแต่ การปรุงแต่ง และทำให้เราเกิดความทุกข์ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราอยู่กับตัวเองได้การที่เราหันมาพาจิตเราแล้วก็ ทำสมาธิบวชใจนี่แหละ การบวชใจเนี่ยทำให้เราแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตไปได้และการที่เราจะรู้จักว่า องค์ในของเรา ต้องการให้เราทำอะไร องค์ในของเรา ต้องการให้เรา เปลี่ยนแปลงตนเองอย่างไร แล้วท่านก็จะมาสื่อกับเราได้ เมื่อเรานั่งสมาธิมากพอนะ แต่ถ้าเกิดเรามีครูบาอาจารย์ ก็จะสามารถปรึกษาครูบาอาจารย์ได้ตลอด แต่การที่ปรึกษาเนี่ย อย่างการมาที่นี่แม่ไม่ได้ให้หลงเชื่อ แต่ให้ทุกคนใช้สติและใช้ปัญญาพิจารณา และให้รู้ว่า ใช่หรือไม่ใช่ด้วยตัวเราเอง ถูกผิด เรามีวุฒิภาวะ อายุมากพอแล้ว เราจะให้ใครมาจูงจมูกเป็นวัวเป็นควายไม่ได้ เข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาอารมณ์ความรู้สึก หรือว่า ความอยากมาหาแม่ แล้วพาให้เรารู้สึกแบบว่า ต้องทำตาม ไม่ใช่ นะ พอเข้าใจแล้วนะ พอเข้าใจนะ <chuckles>